สวัสดีครับผม ห่างหายไปหลายวันครับผม ไม่ได้มาถ่ายคลิปเหมือนเดิมครับผม วันนี้มีกับข้าวของจากบ้านของผมนะครับ นี่จะเป็นลาบเทานะครับ นี่ผักกาดดองครับ ผักกาดดองแล้วก็เอาไปตากแห้ง แล้วก็มาชงใส่น้ำ ใส่ปรุงรส ใส่หอม ใส่กระเทียมอย่างเงี้ยครับ อาหารบ้านผมครับผม มา มาครับทุกคน หิวข้าวมากเลยนะครับ ไม่พูดมากแล้วนะครับผม ลาบเทา ผมใส่เป็นมะเขือพวงด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กินได้แค่นี้ครับผม กินได้ไม่มากนัก ลาบเทาครับผม หม้อขนาดเลย